สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ทุ่นลอยพาเที่ยวพามาตกปลากันอีกแล้วนะคะ หลังจากห่างหายไปหลายอาทิตย์เลย วันนี้มีโอกาสเราก็ได้มาตกปลากันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวท่านผู้ชมไปติดตามรับชมกันเลยนะคะ
อยู่หอยดู ปลาแก้มช้ำเรียบเลย มันนิ่มมันลอยเป็นฝูง อุ้ยอะไรวะลงไปกินเลย โอ้ยได้แล้วครับ
กินแบบไม่ทันตั้งตัวเลย
ปลาแก้มช้ำนะครับ
ว้าวแก้มช้ำแก้มช้ำ ต้มเค็มต้มเค็ม
อืม
เอาเลยโอ้โหโตกำลังพอต้มเลยนะ มาแล้ว มาแล้ว
ปลานิล
ปลานิลมาแล้ว
แสดงว่าใช้กุ้งนะเนี่ย ใช่
นี่ครับ นี่ครับปลานิลครับ มาครับตัวใหญ่ๆ เผาเกลือสิครับ
นี่แหละไอตัวอร่อยเลยปลา ใต้นกเขาใต้ลำผลเนี่ย
อุ๊ยอุ๊ย
อืมครับผม
ครับ ไปอีกแล้วครับ เอาอีกแล้ว ปลาอะไรครับ
กิ่งไม้
ปลา ปลาอะไรครับนี่ โอ้ โอ้ เอ้ย
ไปแล้วเหรอโอ้โห
อะไรครับอะไรครับ
ตะเพียน
ตะเพียน
ตะเพียนต้มเค็ม
อืม
ตะเพียนต้มเค็ม อ้าว
พูดกับเริ่มเลยเว้ย
หันทางนี้หน่อย
เอียงกล้องดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว
ปลาตัวจิ๋วๆอะ
เดี๋ยวปลาใหญ่มันก็เข้า
มาแล้วครับ มาอีกแล้วครับ
มาแล้วปลาแก้มช้ำแล้ว
มาอีกแล้วครับแก้มช้ำ
แก้มช้ำมาอีกแล้วแก้มช้ำใจสวย
สิ่งที่อยากจะได้ต้มเค็ม มาอีกแล้วโอ้ยกินดีวะ
ๆหมอ
ปลาหมอครับ
หมอใหญ่หมอใหญ่
ปลาหมอครับ
อืมปลาอะไรวะ โอ้อยู่ ไป ไป ตะเพียน ตะเพียน โอ้ตะเพียนนะครับ ว่าไง
บ่อใหญ่บ่อนั้นน่ะ
ตัวใหญ่ด้วย อ๋อแล้วก็รหัส <laughs> มาแล้วเนี่ย
โอเคเลย คุณผู้ชมคะวันนี้ผลงานของเราค่ะ นี่ แก้มช้ำ ปลานิลปลาตะเพียนค่ะปลาหมอ นี่
ได้ว่าต้อยหลังคนเนี่ยตัวนี้ เนี่ยต้อยหลังคน
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้กันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันค่ะ